สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูมดอีกเช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาครูมดได้ส่งคลิปไปที่คุณครูประจำชั้น มีเด็กๆหลายคนนะคะ ได้ส่งผลงานกลับมา เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ครูมดได้เห็นทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูมดก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฝึกทำกันที่บ้านอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เป็นกิจกรรมการจับลูกบอลค่ะเด็กๆค่ะถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปอบอุ่นร่างกายกันก่อนค่ะ
Hi kids! Let's shake our body. Come on! Dance to the tune. Workout is a boon. We are healthy soon. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. March, march, march. Let us all march. March, march, march. Get your body charged. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Jump, jump, jump. Let's all jump. Jump, jump, jump. Make your muscle pump. Punch, punch, punch. Let's all punch. Punch, punch, punch. Have a hearty munch. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes.
เอาละค่ะเด็กๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการฝึกปฏิบัติกันก่อนดีกว่านะคะสำหรับการฝึกการจับลูกบอลนะคะครูมดจะใช้ทักษะการตบมือนะคะเด็กๆ เราจะใช้มือทั้งสองข้างของเรานะคะ ตบแบบนี้นะคะ แต่ว่าเวลาตบเนี่ยเราจะมีลูกบอลอยู่ตรงกลางนะคะ ดูนะคะเด็กๆ เด็กดูนะคะเด็กๆโยนลูกบอลขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใช้มือทั้งสองข้างตบไปที่ลูกบอลค่ะ ดูนะ แบบนี้ค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ โยนขึ้นนะคะ โยนขึ้นเล็กน้อยนะคะ 1 2 3 โยน แบบนี้นะคะ โยนขึ้นแล้วตบ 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 เก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เราจะทำทั้งหมด 10 ครั้งค่ะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เก่งมากค่ะเด็กๆ อย่าลืมฝึกทำบ่อยๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมของครูมดไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ง่ายนิดเดียว ถ้าเด็กๆทำได้ อย่าลืมนะคะ ส่งคลิปวิดีโอกลับมาที่ครูมดด้วยนะคะครูมดรอดูอยู่นะ สำหรับวันนี้ครูมดต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย.